สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆในเพจรับยิงแอดโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ วันนี้ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เราจะมายิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมายกันในหัวข้อเรื่องของสวนสนุกนะคะ เราก็จะมายิงกันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มียอดให้คนเข้าไปเที่ยวสวนสนุกได้เห็นเพจโปรโมชั่นต่างๆที่ตอนนี้เรากำลังอาจจะจัดโปรโมชั่นเพื่อให้สวนสนุกของเรากลับมาเที่ยวได้เหมือนเดิมนะคะ มีคนเข้าเยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูคำที่ใช้ในการยิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมายกันดีกว่าค่ะ เราก็ไปที่หน้ายิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ แล้วเราก็ ไอตรงตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่ได้นะคะ แบบว่าอย่างดรีมเวิลด์อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ปทุมธานีใช่ไหมคะ เพื่อนๆอาจจะใส่จังหวัดปทุมธานีไป หรืออาจจะใส่เป็นจังหวัดอื่นใดๆแต่อาจจะเลือกเป็นกรุงเทพ ยกตัวอย่างเป็นกรุงเทพนะคะ แต่จริงๆแล้วหรืออาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่พื้นที่ก็ได้นะคะ แบบให้คนตามต่างจังหวัดภาคอื่นก็มาเที่ยวในสวนสนุกของเราได้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นอายุนะคะ เราก็เลือกถึงสักประมาณ สี่สิบสี่ สิบแปดถึงสี่สิบสี่ นะคะ เพศก็เอาเป็นทั้งสองเพศเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำค่ะ คำแรกเลยก็คือคำว่าสวนสนุกนะคะ โอเค ต่อไปเราไปดูคำต่อไปนะคะ ว่ามันมีคำว่าอะไรบ้าง มีเป็นดิสนีย์แลนด์ด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะอยู่ต่างประเทศสักหน่อย หรืออาจจะมีดิสนีย์แลนด์ที่ไทยก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ต่อไปอาจจะมีเป็น Water Park นะคะ Water Park ต่อไปเราจะไปดูคำว่ามีเป็น Cartoon Network นะคะ อันนี้ก็เป็นสวนน้ำ มีคำว่าอะไรอีกนะคะ เรามาดู เดี๋ยวลองพิมพ์ไปนะคะ ก็จะเป็นสวนน้ำรามายนะนะคะ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับสวนสนุกนะคะ จริงๆพวกของดีวงดีเวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ เพื่อนๆก็ลอง search ดูได้นะคะ เพราะว่าแอดเคย search แล้วมันมีนะคะ แบบ Adventure Park อะไรอย่างงี้นะคะ พวกดีเวอร์มี มีเยอะมากเพื่อนๆลอง search หาคำดูได้นะคะสำหรับวันนี้ที่แอดมาสอนก็มีประมาณนี้เป็นสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ วอเตอร์พาร์ค การ์ตูนเน็ตเวิร์ก แล้วก็รามายณะนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ในการยิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมายให้กับสวนสนุกของตัวเองดู เพื่อที่จะเรียกลูกค้าให้เห็นของเพจของเรา แล้วก็ได้รู้ว่าเราเปิดใช้บริการมีโปรโมชั่นอะไรอยู่ในช่วงนี้นะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ